เอาล่ะครับ สวัสดีกับ คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมในช่องมันต้องธามนะครับ มากับเกม Wild Bounty Showdown เกมค่าย พี จี ที่เกือบจะใหม่ มากับทุน หนึ่งพัน นะครับ เบ็ด เพราะว่าทุนพันเบ็ดสัก สิบ บาทกำลังโอเคนะ ผมว่า เราก็มาลองเล่นดูเกมนี้ เห็นหลายๆคนเขาบอกว่า เกมนี้แจกเงินอยู่นะ ช่วงนี้ คูณสูงสุดนี้ พันยี่สิบสี่ มันมีคนทำได้จริงหรือเปล่า ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ ถ้าใครเคยทำได้ก็ส่งมาให้ผมดูหน่อย สวยอยู่นะครับเนี่ย วายสวย แต่ใจจริงก็อยากลองเล่นฟรีเกมนะ ยังไม่เคยเล่นเลย เพิ่งเคยเข้ามาเล่นเหมือนกัน เห็นเขาว่าเกมนี้จะเน้นไปทาง ไหลตัวคูณมากกว่านะ เพราะว่าคูณคูณเท่าทูไปเรื่อยๆ แอบเงียบ เห็นคนอื่นเขาเล่น กันแล้วแตกดีจัง สงสัยจะไม่ใช่ผมแล้วคนหนึ่ง วายมาแต่ไม่ได้ใช้ คิวมานะครับ วายใช้อยู่รอบนี้ ใช้ไหล ไม่ไหลต่อ ได้สูงสุดเนี้ยจะเป็นสิบหกเองมั้ง มาแล้วครับ สิบหก สามสองไหม ไม่ถึงอยู่แล้ว เห็นไหม ผมบอกแล้วผมได้สูงสุดเนี่ย สิบหก จริงๆผมทำไปแล้วนะคลิปหนึ่ง แต่ว่าเบ็ดเยอะเกินรอบนั้น
แต่ว่า
ไม่รู้จะลงทำไม คลิปไม่ถึงนาทีเดียว บ้าไปแล้ว
ไม่ต้องเล่นเก่งไอ้เหี้ยเล่นตาละสิบบาท
เอ มาครับ
แต่บาทสองบาทมันได้
เอ มาอีกแล้ว สงสัยเราจะมีดวงกับ เอ มาแล้วครับคุณผู้ชาย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่จ่ายแพงที่สุดนะ สำหรับตัวคุณผู้ชายถือปืนเนี่ย
แต่ตุ๊กตาละบาท
โอ้ พันหก ก็ถือว่าได้กำไรมาเยอะพอสมควรแล้วนะ สำหรับคนที่อาจจะ เอาเข้าฟรีเกมเฉย เราก็มาดูนะครับว่าฟรีเกมเกมนี้ จะเป็นที่เริ่มคูณแปดนะ ถ้าหมุนปกติจะเริ่มที่คูณหนึ่ง มาแล้วครับคูณแปด ไหลไหม ไม่ไหล แตกใน แตกในไหม แตกในครับผม โอ้โห ถือว่าดวงดีอยู่นะ มีอีกตัวไหม ไม่มีเลย เลยป้าย สิบเจ็ดหมุน ดูว่าเกมจะให้เท่าไหร่นะครับ สิบเจ็ดหมุน เยอะอยู่นะผมว่า สิบเจ็ดหมุนเนี่ย คูณแปดมาแล้วครับไหลไหม ไหลสิบหก สามสองไหม ไม่ ถึง สงสัยจะอยู่ได้แค่สิบหก สี่เก้าหกเยอะอยู่นะครับ เบทสิบ ได้สี่เก้าหกอู้หลายเท่าอยู่นะ เนี่ยผมว่าถ้าเป็นคนปกติเล่นจบฟรีเกมเนี่ย เลิกได้แล้วนะ ถอนได้เลย เงียบ สงสัยจะช็อต ถ้าเพื่อนๆมีเกมไหนแนะนำก็บอกผมได้นะครับ คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ เดี๋ยวจะลองไปเล่น เกมนี้ก็เห็น เห็นเพื่อนผมอะเล่น พูดจริงๆเลยเห็นเพื่อนเล่น แล้วได้เยอะมาก เพื่อนมันเบ็ดพัน มีทุนพันอะทำได้เป็นหมื่นเลย ไม่รู้มันเล่นยังไงของมัน ยังไม่เชื่อเลย มาแล้วครับคูณสิบหก สามสองไหม ไม่ถึงเหมือนเดิม หมุนสุดท้าย คูณแปดไหลไหม ไม่ไหล เจ็ดร้อย โอ้ เจ็ดร้อย เป๊ะ อย่างคิดมาแล้ว เงียบอยู่นะ เห็นคนอื่นเล่นเขาไม่เห็นเงียบแบบนี้เลย มาแล้วครับ ไหลไหม ไม่ไหล วายมาจะไม่ได้ใช้ แต่ดูเกมนี้วายมาบ่อยเหมือนกันนะ นี่ไงครับ วายมาอีกแล้ว ช่องสามไม่ได้ใช้ J ไหลไหม ไม่ไหลอีกแล้ว A A เนี่ยบ่อยนะ ผมเห็นบ่อยมากเลย A เนี่ย เราทุนมาแล้วแล้วก็ปิดเพิ่มกันหน่อย สักห้าสิบ ได้ไหม ไม่หมดไม่เลิก ปิดห้าสิบถือว่าเยอะนะ เราก็มาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ มาแล้วครับคิวไหลไหม ไหลไหม คูณสอง ไม่ไหล ไหลไหมวายไหล ไม่มาอีกแล้ว ยี่สิบห้า วายมาช่องสามแต่ไม่ได้ใช้ โอ้พระเจ้า วายมา ไหลไหม ไหลไหม โอ้ไม่ไหลอยู่แล้ว คิว ปืนมาแล้วครับ ไหลไหม เห็นผมเห็นไหลอยู่แค่นี้เนี่ย เกมนี้จะเล่นเป็นสไตล์ไหลมากกว่านะ นี่ไงมาแล้ว ไหลไหม โอ้สี่ร้อยได้อยู่นะครับ ไม้นี้ โอ้พันห้า โอ้ไม่ได้ดูเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ พันห้าเหรอ โอ้ทุนมาทุนพัน ได้ สามพันแปดเพราะว่า โอ้หลายเท่าแล้วนะ หยุดได้แล้วนะสำหรับคนที่เล่นปกติ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมเดี๋ยวลองเล่นไปดูก่อนว่า มันจะไปได้สูงกว่านี้ไหม เราจะสุดหรือเกมจะสุดกับเรา ออโต้จะหมดแล้ว ออโต้หมด โอ้ไหลอยู่ครับ ไหลไหม ไหล ไหล โอ้ ว่าเราลองซื้อฟีเจอร์กันก่อนดูไหม เดี๋ยวดูฟีเจอร์ก่อนกันนะครับว่ามันเท่าไหร่ สามพันเจ็ดเหรอ เรามี all in ดีกว่าป่ะ all in มีเวทเท่าไหร่บ้าง ฟีเจอร์ สามพันเจ็ดมีไหม สอง สองห้าศูนย์ โอ้ นี่นะครับ สามพัน เอาตัวนี้แหละ เรามาดูนะครับว่า all in ได้เท่าไหร่ จะลุ่งหรือจะล่วง บุญแรกได้ไหม ไม่ได้ เงียบว่ะ สงสัยจะเจ๊งรอบนี้ ได้มาเยอะแล้วแต่ยังไม่ยอมหยุด จริงๆผมแนะนำนะ สำหรับคนที่เล่นได้กำไรเยอะแล้วก็ควรจะหยุดนะ ไม่ควรเล่นผม อันนี้เป็นการเสี่ยงดูมากกว่าว่าเราจะได้เยอะกว่านี้ไหม ไหลไหม ไม่ไหลเลย หรือหมดเวลาของเกมแล้ว จริงๆผมควรจะหยุดเล่นแล้ววะ แต่ผมคาใจกับคูณพันยี่สิบสี่มากเลย ถ้าเพื่อนคนไหนเคยทำได้ส่งให้ผมดูหน่อยนะ โอ้ ฟีเจอร์สามพัน ได้แค่พันเดียว
ไปตาม
เกิน เราเบ็ดร้อยดูแล้วกัน เผื่อโชคดีได้เข้าฟรีเกม จะหมดตัวไหม มาดูกัน มาแล้วครับ ไหลไหม ไหลคูณสอง ไม่ไหล วายมาแต่ไม่ได้ใช้ เงียบเหมือนกันนะเนี่ย หมุนมือหมุนมือเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ วายมาไม่ได้ใช้อีกแล้ว วายออกบ่อยนะเนี่ย A Y Y ช่องสาม ใช้ครับผม ได้เท่าไหร่ โอ้ เก้าสองศูนย์ เยอะอยู่นะ ผมว่านี่ได้เท่าทุนแล้ว แต่เราต้องไปให้สุด มีแววจะเจ๊งว่ะ ปืนมาแล้วครับ เนี่ยตัวจ่ายแพง แต่ว่าไม่ไหล โอ้ปืนมาครับคูณโอ้สองพันสี่ โอ้ big win จริงควรหยุดนะนะเนี่ย แต่ไม่มาเร็วกว่านี้ถ้ามาเร็วกว่านี้ผมคงหยุดไปแล้วล่ะ เรามาสุดแล้วไง เราต้องไปให้สุด เจมา เงียบเหมือนกันนะเนี่ย bet สูงแล้วเงียบไม่รู้ทำไม bet สิบนี่ไหลดีอยู่นะครับ แต่ว่า bet bet ร้อยนี่เงียบดูเงียบๆอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ทำไม นะครับไหลไหมไม่ไหล เจ็ดสิบสามบาทแล้วสงสัยจะเจ๊ง ลองดู bet สิบ เผื่อมีฟุก comeback free game มาหลอกให้ดีใจอีกเมื่อกี้ มีไหม โอ้ bet บาทดู เนี่ยนะครับถ้าไม่ยอมหยุดเล่นแล้วโลภก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จริงๆเพื่อนๆควรหยุดได้ตั้งนานแล้วนะตั้งแต่รอบ free game รอบแรกผมว่ากำไรสัก ตอนนั้นได้เท่าไหร่นะประมาณ พันเจ็ด ทุนหนึ่งพันผมว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับถ้าไม่หยุดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับทุนพันที่หายไป